สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องเอ้ย ลมหนาวๆมาแล้วเนาะ อากาศหนาวมาแล้ว ลมเย็นโชยๆ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นเลยครับผม ก็มาหาอยู่หากินเนาะ มาหากินนำหนองน้ำเลยล่ะครับ แล้วมื้อนี้ก็มาหาดักกุ้งคือเก่า มากับพี่ใหญ่ศักดิ์ครับผม มาดักกุ้งไว้ 10 หลังเนาะคืนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ว่าจะหมานหรือบ่หมานพุ่นแหละ เช้านี่พอได้ก้อยบ่เนาะ เอา นี่ครับ มาฮอดหลังแรกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเสื่องปลาหญ้าอย่างดีเลย เดี๋ยวพี่ใหญ่ศักดิ์ยกขึ้นเนาะ โอ้ เสียงปลา สวด นั่น อุ้ย หลังแรกก็หมานแล้วครับ กุ้ง โอ้ สดๆเนาะพี่ใหญ่เนาะ โอ้ ปลาบู พี่น้องเอ้ย ปลาบูหน่อย เบิ่ง เออ เอามีด เอามือจี้ เอามือจี้ยังมือนี้เลย มา เบิ่งตุ่มกุ้งเฮา หลังต่อไป นี่ ใส่ไว้งานี่ละ <coughs> บนหน้าผาดหน้า นั่น นู่น มีฮอดปลากระแยงพร้อม โอ้
ปลามันหุบเปาะ
ปลากระแยง หมานหมานหมานครับ
เสียงปลามันหุบเปาะเปาะเลย
โอ้ เสียงปลา โอ้ ปลาขึ้นพี่ใหญ่เบิ่ง เดี๋ยวมาหว่านแหกันแท้ละ เริ่มแจ้งขึ้นอีกหน่อยแล้วครับ โอ้ย บรรยากาศเนาะ พระอาทิตย์ขึ้น นกเขาขัน นกออกหากินนี่ เย็นสดชื่นมากเลยครับ หลังต่อไป ให้พี่ใหญ่เขาไปยกจักหน่อยครับ นี่หลังต่อไป ใส่แบบจมน้ำไว้เลยครับ สวดบ่ สวด
สวดแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลา
ปลา
โอ้ หลายอยู่ครับ หลายอยู่ โอ้ แต่มันบ่ค่อยโดดปานใดหลังนี่ แม่นอนอยู่ก้นเสยเลย หนองบัวงามๆ บรรยากาศสดชื่นมาก เอา กะเบิ่งหลังต่อไปเฮาดีกว่า โอ้ ใส่ไว้หมกในป่าบัวเลยครับ นี่แหละครับ อึ๊บ อึ๊บ จะได้ไหมหนอ ฮึบ บ่มีพลาดครับ บ่มีพลาด อุ้ย โดดโขบเขบโขบเขบเลย มันๆ หลังต่อไปครับ ใส่ไว้นี่เลย อึ๊บ อึ๊บ นี่ ก็พอได้อยู่ครับ พอได้ พอได้ แต่ละหลัง แต่มันจะเหลียวบ่เห็นปานใดเนาะ
ปลาที่นี่มันฮุบหลายกว่าเนาะ
บ่อนดียามเช้า
ปรับมันบ่อนดี
หลังต่อไป โอ้ ใส่ยังจมเลยครับ จมอยู่ในน้ำเลย โอ้ เสียงไก่ป่าฮ้องกับปานหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เสียงไก่ป่าฮ้อง นี่
มันบ่ใช่
นี่
ต้องน้ำปลา น้ำไหลไปเนาะ
โขบเขบ โขบเขบเลยครับ โอ้ หมาน หมานอยู่ หลังนี้ หลังนี้ได้หลายเติบ โดด
มุงมิง มุงมิง
โอ้ พอได้ครับ พอได้ บรรยากาศป่าเขา เสียงนก เสียงนก เสียงหยังออกจากฮังครับ หลังนี้ ให้พี่อ้ายลงไปกู้ขึ้นมาครับ สวดบ่ สวดบ่ สวด นั่น โอ้
นี่หอดปลาครับเนี่ย
หลายเนาะ
เออ
โอ้ ปลาขึ้นหลายครับ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เดี๋ยวน้ำลงนี่ละ จะมาเฮ็ดเหยาะกับพี่อ้ายจักหน่อย เฮ็ดเหยาะพอได้หว่านแห ปุ๊บ
ปลาปุ๊บปุ๊บ
โอ้ เสียงปุ๊บเลยครับ หลังต่อไป รอชมนะครับ เอ้ย หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง พอได้อยากได้กินทีละครับ พอได้ไปเฮ็ดกับข้าว นี่ เก็บกบเก็บเลย โอ้ กุ้งโตใหญ่ดีครับ โตงาม เอ้า โดดออกก็มี
โดดก็มี จะหน่อย จะหน่อยที่มาหื้อกันบ่
เออ หลังต่อไป โอ้ ใส่ในน้ำ ยังคักเลย สวด พี่น้องเอ้ย กุ้งสดๆ เฮา มันๆ
ปลาพุ่นแล้ว แล้วเจ้าลอยบ่หลังสุดท้ายมา
ก็เดี๋ยวสิไปเทรวมเนาะครับ เทรวมอยู่บ้านให้เบิ่งว่า รวมแล้วสิได้หลายปานใด พระอาทิตย์ขึ้นแบบเห็นบรรยากาศคักๆ นะที่นี่ ครับผม กะมาฮอดบ้านแล้วครับ กะมาเทออกแล้ว รวมผลงานเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่า โอ้ หลายหลายหลาย เบิ่งเนี่ยครับ กุ้งสดๆ ทั้งนั้นเลยครับ โอ้ย ก้อยทำที่ก้อยนี่สามสี่เวลาเลยแหละครับนี่ เบิ่ง ได้หลายเติบครับ ใส่ถังมา มาฮอดบ้านเนาะ ก็คลิปนี้ครับผมก็ไปใส่ตุ่มกุ้งกับพี่ใหญ่ซักให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะครับ ก็ถือว่าหมานเนาะพี่ใหญ่เนาะ หาอยู่หากิน
หมาน
ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชม
ได้บักหอยมาพร้อม
ได้บักหอยพร้อม ให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ หมานๆ ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผมที่รับชม สวัสดีครับ